สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Dcar on YouTube นะครับ เรามายืนกันอยู่ที่สนามกอล์ฟธนาซิตี้กอล์ฟคลับนะครับ โดยมาร่วมกิจกรรมการแถลงข่าวแนะนำรถยนต์ใหม่ 3 รุ่นของLexus Group นะครับ โดยบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ โดยหนึ่งในนั้นนะครับจะเป็นรถที่เป็นรถไฟฟ้า 100% นะครับของ Lexus นะครับซึ่งอยู่ในบริษัท Toyota Motor ประเทศไทยนะครับ และนอกจากรถที่เป็นไฟฟ้า 100% เจ้า UX 300e แล้วนะครับ ก็จะมีอีก 2 รุ่นก็คือรุ่น IS และ LS นะครับ ซึ่งเป็น รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันครับว่าข้างในนี้นะครับเจ้า IS กับเจ้า UX 300e นั้นมีหน้าตาเป็นยังไง และมีจุดไหนน่าสนใจ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ ครับหลังจากที่เราเข้าไปฟังการแถลงข่าวแนะนำตัวรถในห้องแถลงข่าวเมื่อสักครู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็มายืนอยู่กับเจ้ารถ UX 300e นะครับ ซึ่งเป็น All Electric นะครับ 100% ของ Lexus นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นรถไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ใช้ ต้นกำลังเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อน 150 กิโลวัตต์นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วก็จะวิ่งได้ประมาณ 360 กิโลถึง 400 กิโลนะครับ ด้วยความจุของแบตเตอรี่ไฟฟ้า 54 กิโลวัตต์อาวนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าแบตศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ชาร์จด้วยแบบ DC Direct นะครับ Quick Charge นะครับ ตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ก็จะใช้เวลาในการชาร์จ 0 ถึง 80% ของแบตเตอรี่ที่วิ่งได้ 360 กิโลเมตรเนี่ยครับ ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะครับ ซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ จะใช้โครงสร้างที่เป็น สถาปัตยกรรมโครงสร้าง GAC นะครับของ Lexus นะครับ ซึ่ง มีจุดเด่นที่จุดศูนย์ถ่วงต่ำทำให้การ controlling รถได้ง่ายนะครับ การขับขี่ สนุกมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆรถแล้วก็ดูภายในนะครับ ก่อนที่จะไปดูเจ้า IS ซึ่งเป็นสปอร์ตซีดานอีกคันหนึ่งครับ ถ่ายวิทมอน ครับที่เราเห็นอยู่นี่นะครับ ปกติแล้วก็จะเป็นถังน้ำมันใช่ไหมครับ แต่ในรถไฟฟ้านะครับก็จะเป็นจุดชาร์จนะครับ ซึ่งจะใช้การชาร์จร่วมกับ แท่นชาร์จนะครับ ซึ่งเป็นแบบติดตั้งอยู่กับบ้านนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย Lexus ก็ให้ไปด้วยนะครับ เท่าที่ทราบนะครับ ลองดูภายในกันครับ
ใช่ไหม
ไปดูเจ้า IS Sport Sedan หรูกันนะครับว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงครับ ครับนี่ก็คือรูปแบบของการออกแบบภายในนะครับ ในแนวใหม่นะครับ ซึ่งจะให้ความรู้สึกความเป็นสปอร์ตแล้วก็เป็นซีดานสปอร์ตที่ดูหรูหรามากกว่าสภาพปกติของรถสปอร์ตซีดานทั่วๆไปนะครับ แน่นอนครับว่าประสิทธิภาพของ Lexus เจ้าคันนี้นะครับ เสียงคำรามนะครับ การออกแบบการดีไซน์นะครับ การขับขี่ที่สนุกนะครับ แล้ววันนี้ก็จะมีที่สนามนะครับ จะมีการทดลองการขับขี่ด้วยนะครับ ส่วนในรายละเอียดเบื้องลึกนะครับ เดี๋ยว Dcar on YouTube นะครับ เราจะตัดมา พาไป ทดสอบการขับขี่ ถ้ามีโอกาสอีกครั้งครับสำหรับวันนี้นะครับ เทปนี้ผมปิดเทปที่ในรถเจ้า IS คันนี้ ดีกว่าครับ สวัสดีครับ